คุณกำลังรับชมคนค้นโลกครับ BBC รายงานข่าวว่าโลกอาจได้เห็นแสงออโรราอีกครั้งเร็วๆนี้ เนื่องจากพายุสุริยะมีกำลังแรงขึ้นครับ ข่าวดีสำหรับคนที่รอชมปรากฏการณ์แสงออโรราหรือแสงเหนือ ซึ่งเกิดขึ้นไปแล้วครั้งหนึ่งเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เพราะปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินี้กำลังจะเกิดขึ้นอีกครั้ง กลุ่มจุดดับบนดวงอาทิตย์ขนาดใหญ่ซึ่งปล่อยพลังงานและก๊าซมายังโลก จะหมุนกลับมาหาเราภายในระยะเวลาประมาณ 2 สัปดาห์ นักวิทยาศาสตร์ระบุว่ามีความเป็นไปได้ว่าการปล่อยพลังงานครั้งถัดไป จะมีขนาดใหญ่และซับซ้อนพอที่จะทำให้เกิดการระเบิดหลายครั้ง ที่อาจกระทบกับสนามแม่เหล็กของโลก จนทำให้เกิดปรากฏการณ์แสงเหนือ นับตั้งแต่วันเสาร์ที่ 11 พฤษภาคมที่ผ่านมา ดวงอาทิตย์ยังคงปลดปล่อยรังสีเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง เปลวสุริยะขนาดยักษ์เมื่อวันอังคาร ได้ขัดขวางการสื่อสารผ่านคลื่นวิทยุย่านความถี่สูงทั่วโลก แต่การปล่อยพลังงานของจุดดับบนดวงอาทิตย์ที่มากกว่าปกติจะไม่คงอยู่ตลอดไป เพราะดวงอาทิตย์กำลังเข้าใกล้ช่วงที่ปลดปล่อยพลังงานมากที่สุด หรือโซล่าแม็กซิมัมซึ่งเป็นวัฏจักรสุริยะที่มีวงรอบกินเวลา 11 ปี ในช่วงที่ดวงอาทิตย์มีพลังงานมากที่สุด ปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อขั้วแม่เหล็กของดวงอาทิตย์เกิดการสลับขั้วเหนือใต้ ซึ่งเป็นกระบวนการที่ทำให้เกิดจุดดับบนดวงอาทิตย์ที่ปลดปล่อยมวลสารออกมาทำให้เกิดสภาพอากาศในชั้นอวกาศ วัฏจักรสุริยะครั้งนี้เป็นครั้งที่ 25 นับตั้งแต่มนุษย์เริ่มสังเกตจุดดับดวงอาทิตย์อย่างเป็นระบบในปี 1755 มันเคยถูกคาดการณ์ว่าจะเป็นปรากฏการณ์ที่เงียบสงบ แต่นักวิทยาศาสตร์บอกว่ามันดูมีกำลังแรงกว่าที่เคยคาดการไว้ คริสตา แฮมมอนด์ นักพยากรณ์สภาพอวกาศของกรมอุตุนิยมวิทยาของอังกฤษอธิบายว่าสามารถประมาณความเข้มของวัฏจักรได้จากจำนวนจุดดับดวงอาทิตย์เหล่านี้ แต่ก็ไม่สามารถบอกได้ชัดเจนว่าพายุสุริยะจะรุนแรงแค่ไหนเมื่อมาถึงโลก ศาสตราจารย์ชอนเอลวิช นักวิชาการด้านสิ่งแวดล้อมอวกาศ มหาวิทยาลัยเบอร์มิงแฮม กล่าวว่าพายุแม่เหล็กโลกที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่แล้ว เป็นเหตุการณ์หนึ่งในรอบ 30 ปี และใหญ่ที่สุดนับตั้งแต่ปี 2003 พายุแม่เหล็กโลกเกิดจากการปะทุปลดปล่อยมวลโคโรนาหรือ CME ซึ่งเป็นกลุ่มก๊าซร้อนมีประจุพลังงานสูงอย่างน้อย 5 ครั้ง ซึ่งก็คือการปะทุของสนามแม่เหล็กและพายุสุริยะนั่นเอง และส่งผลให้ดวงอาทิตย์ปลดปล่อยพลังงานออกไปอย่างต่อเนื่อง พวกมันใช้เวลาประมาณ 18 ชั่วโมงเพื่อมายังโลก ซึ่งเป็นจุดที่ CME มีปฏิสัมพันธ์กับสนามแม่เหล็กของเรา ขณะที่บนโลกของเราจะถูกห่อหุ้มด้วยสนามแม่เหล็กโลกที่ป้องกันมนุษย์จากการได้รับรังสีที่เข้มข้นโดยตรง ถ้าไม่มีสนามแม่เหล็กโลกก็อาจทำให้ไม่มีสิ่งมีชีวิตในโลกนี้ โดยพายุลูกนี้ยังมีกำลังแรงถึงระดับ G5 ซึ่งเป็นระดับสูงสุดตามมาตราวัดของกรมอุตุนิยมวิทยาของอังกฤษ และองค์การบริหารมหาสมุทรและบรรยากาศแห่งชาติสหรัฐอเมริกา ผลกระทบต่อระบบสื่อสารทั่วโลก โครงข่ายไฟฟ้าและระบบ GPS เริ่มมีให้เห็นอย่างต่อเนื่อง เอียน เมียเฮด นักวิจัยระบบอวกาศมหาวิทยาลัยแมนเชสเตอร์ระบุว่าพายุเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่แสงที่สวยงาม แต่มันมีข้อเสียอีกด้วย ปัจจุบันเราพึ่งพาเทคโนโลยีมากกว่าช่วงที่เคยเกิดพายุสุริยะครั้งใหญ่เมื่อปี 2003 บริการจำนวนมากมาจากอวกาศเกินกว่าที่เราจะรู้ด้วยซ้ำ มันเป็นกาวที่เชื่อมระบบเศรษฐกิจของเราเข้าด้วยกัน ด้านลีออน มัสก์ เจ้าของบริษัทด้านอวกาศ SpaceX โพสต์บนแพลตฟอร์ม X หรือ Twitter เดิมว่าพายุลูกนี้ทำให้ดาวเทียม Starlink ของเขาที่ให้บริการอินเทอร์เน็ตอยู่ภายใต้แรงกดดันอย่างมาก ขณะที่โฆษกขององค์การอวกาศยุโรปหรือ ESA กล่าวว่า Starlink มีแรงดันไฟฟ้าพุ่งสูงขึ้น ศาสตราจารย์เอลวิชแห่งมหาวิทยาลัยเบอร์มิงแฮมระบุด้วยว่าเที่ยวบินจากซานฟรานซิสโกไปยังปารีสถึงกับต้องเปลี่ยนเส้นทางการบินเพื่อหลีกเลี่ยงการบินเหนือบริเวณอาร์กติกซึ่งมีปริมาณของรังสีเข้มข้น มีรายงานด้วยว่าเกษตรกรที่ใช้รถแทรกเตอร์ที่มีระบบ GPS ที่มีความแม่นยำสูงได้รับผลกระทบเช่นกัน โดยจอห์นเดียร์ผู้ผลิตแทรกเตอร์ได้แจ้งเตือนผู้ใช้งานถึงความขัดข้องของระบบดังกล่าวนอกจากนี้ดาวเทียมของบริษัทเซนในสหราชอาณาจักรซึ่งเป็นดาวเทียมถ่ายภาพความละเอียดสูงถูกระบุว่าอยู่ในสถานะไม่ทำงานเป็นเวลาถึง 4 วันซึ่งทำให้ไม่สามารถเก็บภาพหลายเหตุการณ์บนโลกไว้ได้เช่นไฟป่าในแคนาดาเป็นต้น นอกจากนี้ยังเกิดผลกระทบกับระบบโครงข่ายไฟฟ้าด้วย โดยพบว่าเกิดกระแสไฟฟ้าส่วนเกินพุ่งเข้าสู่ระบบไฟฟ้า ในนิวซีแลนด์ซึ่งมีโครงข่ายไฟฟ้าคล้ายกับในสหราชอาณาจักร ระบบโครงข่ายระดับชาติต้องปิดวงจรบางส่วนทั่วประเทศ เพื่อเป็นการป้องกันความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นกับอุปกรณ์ ด้าน National Grid บริษัทโครงข่ายไฟฟ้ารายใหญ่ของอังกฤษระบุว่าไม่ได้รับผลกระทบต่อการส่งไฟฟ้า ขณะที่สมาคมเครือข่ายพลังงาน ซึ่งเป็นตัวแทนผู้ให้บริการไฟฟ้าในอังกฤษบอกว่าได้วางมาตรการป้องกัน เพื่อให้แน่ใจว่าจะมีกำลังผลิตพลังงานสำรองเพื่อจัดการกับความผันผวนของแรงดันไฟฟ้าที่อาจจะเกิดขึ้น สภาพอวกาศไม่ได้เป็นเพียงภัยคุกคามที่อยู่ห่างจากเราบนโลก หรือเป็นเพียงบางสิ่งที่เกิดขึ้นในอวกาศ แต่รัฐบาลได้จัดให้สภาพอวกาศสุดขั้วเป็นภัยที่มีความเสี่ยงที่รุนแรงกว่าความเสี่ยงจากการเกิดแผ่นดินไหวหรือไฟป่า ในบัญชีความเสี่ยงระดับชาติที่ครอบคลุมภัยคุกคามอย่างเช่นโรคโควิด -19 ได้จัดให้สภาพอวกาศเป็นความเสี่ยงระดับ 4 ในฐานะความเสี่ยงที่มีแนวโน้มจะเกิดขึ้นและสร้างผลกระทบจากอันดับความเสี่ยงสูงสุดที่อันดับ 5 สภาพอวกาศสุดขั้วที่มีกำลังแรงมากกว่าที่เกิดขึ้นเมื่อสุดสัปดาห์ที่แล้วอาจสร้างผลกระทบให้เกิดการเสียชีวิตและบาดเจ็บจากการที่ระบบไฟฟ้าล้มเหลวหรือขัดข้อง ระบบไฟฟ้าสำรองเคลื่อนที่เป็นสิ่งที่จำเป็นต้องมีไว้สำหรับบางพื้นที่เพื่อให้มีไฟฟ้าสำรองต่อเนื่องในขณะที่หม้อแปลงไฟฟ้าที่เสียหายกำลังถูกเปลี่ยนใหม่ซึ่งอาจใช้เวลาหลายเดือนรายงานความเสี่ยงเตือนรายงานความเสี่ยงระบุด้วยว่าพื้นที่ในเมืองอาจกลับมาใช้ได้ในเวลาไม่กี่ชั่วโมงแต่สำหรับพื้นที่ห่างไกลติดทะเลอาจใช้เวลาหลายเดือนกว่าที่จะเปลี่ยนหม้อแปลงไฟฟ้าเสร็จสำหรับสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดคนทำงานในแวดวงสภาพอวกาศเรียกมันว่าเหตุการณ์ระดับแคริงตันพวกเขากำลังพูดถึงปรากฏการณ์พายุสุริยะครั้งใหญ่ในคืนวันหนึ่งเมื่อปี 1859 ที่แสงเหนือสามารถมองเห็นได้ทั่วโลกจนทำให้ผู้คนเริ่มทำอาหารเช้าเพราะพวกเขาคิดว่ามันเป็นเวลากลางวันแล้ว ในปีนั้นยังเกิดเหตุการณ์กับระบบโทรเลขของแคนาดาเกิดกระแสไฟฟ้าปริมาณมากในระบบโทรเลขแม้ว่าพนักงานจะปิดอุปกรณ์เพื่อความปลอดภัยแล้วก็ตามและหลังจากนั้นก็เกิดไฟไหม้จากอุปกรณ์ต้นเหตุหากเหตุการณ์ในอดีตเกิดขึ้นในตอนนี้อาจทำให้เกิดหายนะตามมาสิ่งที่เห็นตรงกันคือพายุสุริยะเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้มันไม่ใช่การคิดว่าถ้าหากมันเกิดขึ้นแต่เป็นเมื่อไหร่มันจะเกิดขึ้นต่างหากราชวิทยาลัยด้านวิศวกรรมระบุการคาดการณ์และการเตรียมพร้อมดังกล่าวอาจอธิบายได้ว่าแม้จะมีคำเตือนวันโลกาวินาศออกมาว่าสภาพอากาศสุดขั้วอาจทำให้ไฟฟ้าดับเป็นเวลาหลายวันแต่จริงๆแล้วดูเหมือนว่าจะได้รับผลกระทบที่ชัดเจนเพียงเล็กน้อยจากพายุเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเราค่อนข้างเตรียมพร้อมสำหรับเรื่องเหล่านี้เมียเฮดนักวิจัยระบบอวกาศมหาวิทยาลัยแมนเชสเตอร์อธิบายสภาท้องถิ่นและหน่วยงานฉุกเฉินได้ซ้อมแผนรับมือเพื่อให้แน่ใจว่ารถฉุกเฉินจะยังทำงานได้หากขาดการเชื่อมต่อกับระบบ GPS แต่นักวิจัยระบุว่าการออกประกาศเรื่องผลกระทบต่อระบบไฟฟ้าเป็นเรื่องอ่อนไหวเพราะมันมีนัยยะในเชิงพาณิชย์บริษัทต่างๆอาจไม่ต้องการเปิดเผยว่ามีแรงกดดันต่อเครือข่ายระบบไฟฟ้าอย่างไรขณะเดียวกันการพยากรณ์สภาพอวกาศยังเป็นเรื่องที่ใหม่เมื่อเทียบกับชั้นบรรยากาศแต่ตราบใดที่เราเรียนรู้เกี่ยวกับดวงอาทิตย์มากขึ้นและส่งอุปกรณ์ไปยังอวกาศมากขึ้นการพยากรณ์พายุใหญ่ในครั้งถัดไปก็จะยิ่งใกล้เคียงมากขึ้นเรื่อยๆทั้งหมดคือเรื่องราวที่นำมาฝากกันในคลิปนี้ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ bbc.com อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดสารคดีดีๆแบบนี้ครับ